สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์ดรสุทธิพงษ์ทรงประวัตินะครับ อยู่วิศวะเคมี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิชาไคเนติกของวิศวะเคมีนะครับ ในบทแรกนี้เราจะเรียนทั้งหมด สาม part part แรกก็คือ elementary reaction part ที่ สอง ก็คือ reversible and irreversible reaction part ที่ สาม คือ collision theory โดย part แรก elementary reaction elementary แปลเป็นไทยก็คือแปลว่าประถมหรือขั้นพื้นฐาน reaction ก็คือปฏิกิริยาเคมี elementary reaction ก็คือปฏิกิริยาเคมีขั้นพื้นฐาน ก็คือการเกิดปฏิกิริยาเพียงขั้นตอนเดียวจากสารตั้งต้นไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ เราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่า elementary reaction ถ้าเป็น elementary school ก็คือโรงเรียนประถม ถ้าเป็นระดับสูงขึ้นไปก็คือ high school กับ secondary school คราวนี้ elementary ก็คือขั้นพื้นฐานนั่นเอง จบจาก elementary reaction เราก็จะมาเรียนใน part ที่ สอง ก็คือ reversible and irreversible reaction reversible reaction ก็คือปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ irreversible reaction ก็คือปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้ คำว่า in ก็แปลว่าไม่ reversible แปลว่าผันกลับได้ irreversible จึงแปลว่าผันกลับไม่ได้ คือปฏิกิริยาที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่ไม่สามารถถอยหลังกลับได้ ถ้าปฏิกิริยาที่ถอยหลังกลับได้ เราจะเรียกปฏิกิริยานั้นว่า reversible reaction ใน part ที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น part เกี่ยวกับ collision theory ก็คือทฤษฎีการชน ซึ่งมีความสำคัญมากในวิชาไคเนติก เพราะว่า collision theory จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีได้ ถ้าสารตั้งต้นไม่มีการชนกันเลย ก็จะไม่เกิดผลิตภัณฑ์ ดังนั้นผลิตภัณฑ์จะเกิดขึ้นได้ ก็เกิดจากการชนของสารตั้งต้นนั่นเอง และสารตั้งต้นจะต้องชนในทิศทางที่เหมาะสมเท่านั้น จึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ และมีพลังงานเพียงพอที่จะหักล้างพันธะเก่า แล้วก็สร้างพันธะใหม่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ ก็สรุปโดยย่อก็จะมีทั้งหมด สาม part นะครับ ในบทแรก